สวัสดีครับสำหรับไลน์นี้นะครับก็จะมาอัปเดตข่าวสารว่า ตามแผนงานของโครงการเดินสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินประจำปีงบประมาณ 2565 นั้นครับมันมีไทม์ไลน์หรือกรอบระยะเวลาอย่างไรบ้างว่าในแต่ละ ช่วงเดือน เขาทำอะไรกันบ้างนะวันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะเพื่ออะไรว่าเรียนรู้และรู้เท่าทันเพื่อเป็นการทำให้เจ้าของที่ดินเตรียมการได้นะว่าในห้วงนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังทำอะไรดำเนินการอย่างไรอะไรทำนองนี้นะวันนี้ก็จะมาอัปเดตกันนะ ซึ่งแน่นอน ระยะเวลาก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 นะครับ 1 ปีงบประมาณครับเรียกว่าเป็นแผนงานของโครงการเดินสำรวจ ทีนี้เราจะมาลงดีเทลก็คือลงรายละเอียดโทษทีลงรายละเอียด แต่ละช่วงเดือนว่าเขาทำอะไรกันบ้างตั้งแต่เดือนตุลาคมตั้งแต่ 1 ตุลาถึง 14 ธันวา 2564 เนี่ยเขาทำอะไรบ้าง เจ้าหน้าที่ทำอะไรกันบ้างตอนนี้เจ้าหน้าที่จะยังช่วงเวลานี้ เจ้าหน้าที่ยังอยู่ส่วนกลางนะครับ 1 ตุลา64 ถึง 14 ธันวา เรียกว่า 1 ตุลา64 ถึง 14 ธันวา64 เจ้าหน้าที่ยังอยู่ส่วนกลางครับปฏิบัติหน้าที่ที่ส่วนกลาง ถามว่าอยู่ส่วนกลางเขาทำอะไรจัดเตรียมข้อมูลประสานเจ้าของที่ดินที่แจ้งตามโครงการบอกดินแล้วก็มีผลว่าอยู่นอกเขตที่ดินของรัฐ ก็ เพื่ออะไรครับเพื่อจะนำพื้นที่เหล่านี้แหละครับไปนำเสนอคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ ในการเดินสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินก็คือเอาไปนำเสนอเพื่อออกประกาศของผู้ว่านั่นแหละ ประกาศของผู้ว่ากำหนดอะไรก็คือกำหนด ท้องที่ตำบลอำเภอและวันเวลาในการเดินสำรวจนี่คือประกาศของผู้ว่า และตั้งแต่ 15นะครับตั้งแต่วันที่ 15 ธันวา 2564 ไปจนถึง 31 ธันวานะครับท้าย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือ 31 ธันวา 64 เนี่ย เป็นการเตรียมความพร้อมในภาคสนามตัวนี้เจ้าหน้าที่จะเริ่มทยอยนะเดินทางไป จังหวัดต่างๆที่เป็นจังหวัดในแผนงานโครงการเดินสำรวจแล้วก็จัดหาสถานที่พักประสานงานจังหวัดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งประชาสัมพันธ์งานเดินสำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับในห่วงเวลานี้แหละเป็นห่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญในการที่จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตามหมู่บ้านตามตำบลต่างๆนะครับช่วงนี้พอเจ้าหน้าที่เริ่มหลัง 14 ธันวา 15 ไปหลัง 14 ธันวาโทษที ติดแต่ว่าใบจองออกหลัง 14 ธันวา 15 หลัง 14 ธันวา 64 เป็นต้นไปไปจนถึงปลายเดือน ก็คือ 31 เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเนี่ยครับเริ่มออกพื้นที่แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเดินจริงๆนะครับเริ่มเดินจริงๆก็คือเขาจะเดินสำรวจรังวัด โฉนดที่ดินและสอบเขตสอบสวนสิทธิ์รวมทั้งการสอบเขตด้วยครับไทม์ไลน์ตัวนี้ ก็คือตั้งแต่1มกราก็คือปีใหม่นู่นแหละครับ1มกราคม65ถึง31กรกฎาคม65ครับ เบ็ดเสร็จระยะเวลาในการเดินในภาคสนามเนี่ยประมาณ7เดือนคร่าวๆนะครับ15ธันวาครับลง detail เรามาลงรายละเอียดกัน15มกราเท่าทีครับเขาจะมีการรังวัดโยงยึดหลักเขตเนี่ยเริ่มทำงานแล้วครับไปจนถึง15สิงหาครับ7เดือนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบเอกสารแผนที่และส่งมอบงานให้แก่สำนักงานที่ดินที่เกี่ยวข้องก็คือสำนักงานที่ดินในพื้นที่เนี่ย16สิงหา2565ถึง30กันยา2565แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็เดินทางกลับ นี่คือไทม์ไลน์ไทม์ไลน์คร่าวๆเป็น scope กว้างๆที่ผมนำมาบอกก็เพื่ออยากให้รู้ว่า หลายคนบอกว่ามีประกาศของ กระทรวงมหาดไทยออกมาแล้วแต่ทำไมยังเงียบยังอะไรอยู่ก็ไทม์ไลน์ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็จะมีแบบนี้มีไล่ไทม์ไลน์ในช่วงเดือนนั้นว่าเขาทำอะไรกันบ้างช่วงนี้เขายังอยู่ส่วนกลางอยู่ครับแต่อาจจะมีการประสานเจ้าของที่ดินที่ดอนในพื้นที่อาจจะผ่านไปรษณีย์หรือโทรศัพท์ก็ว่ากันไปครับตามแต่ความสะดวกของเจ้าหน้าที่คุณจุ๋มศรีภบท5จะเป็นโฉนดได้ไหมได้ครับถ้าอยู่ในเขตดำเนินการของกรมที่ดินเว้นแต่ภบท5นั้นอยู่ในเขตหน่วยงานอื่นครับอยู่ในเขตที่ทางการเขาสงวนห้าม ที่สทกยากครับที่สทกยากเว้นแต่แก้กฎหมายนะครับ คุณเพ็ญศรีมาฟังความรู้ โอเคครับตัวนี้ อาจจะไม่ใช่เชิงความรู้แต่ว่าเป็นเนื้อหาสาระที่มาบอกกล่าวเราแจ้งว่า ในแต่ละช่วงเดือนเนี้ย โครงการเดินสำรวจเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการ อะไรบ้างประมาณนั้นนะ เพื่อไม่ให้เรียกว่าตกข่าวสารไม่ให้พลาดข่าวสารนั้นไปผมก็นำมาอัปเดตเป็นระยะระยะละกันโอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ